กิจกรรมกับ teacher ก็คืออยากจะให้นักศึกษาบอก เป็น ตอบคำถาม teacher หน่อยเกี่ยวกับอาหารนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่อง What
What
is your favorite food?
is your favorite food?
มีเครื่องหมายคำถามอย่างนี้ ประโยคนี้เป็นประโยคเกี่ยวกับอะไร บอกเล่าปฏิเสธหรือประโยคคำถาม
บอกแล้ว คำ
คำถามเก่งมาก เห็นไหม teacher ขึ้นสไลด์อะไรไป สามารถนำปรับใช้ได้หมดเลยเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ
What is their
What is your
What your
favorite food?
favorite อาหาร
What is your favorite food? คำนี้คำแปลว่าอะไรจ๊ะ
อาหารที่ชอบ
ใกล้เคียงค่ะ แต่ว่าเพิ่มเป็นประโยคคำถามขึ้นมาหน่อยก็คือว่าให้บอกว่าอะไรคืออาหารที่นักศึกษาทุกคนชอบนั่นเอง คิดไว้นะนักศึกษา What is your favorite food? นะคะ
Favorite food
คำนี้
favorite
fav
food.
เดี๋ยวนะ คำว่า favorite favorite เดี๋ยวteacher จะออกเสียงช้าๆนิดนึง fav เนี่ย
Favorite favorite
F F A V เนี่ยอ่านว่า fav fav
FAV favorite.
แล้วทีนี้พอต่อด้วยคำว่าตัว แล้วเราก็เอาตัว V ตัว O ตัว R มาลิงก์กันนะคะ ก็จะได้เป็น favor แล้วตัว R R I T E เนี่ยก็คือ rich rich ก็เลยรวมกันเป็น favorite
Favorite
food
food.
food food เนี่ยตัว D ตัว D มันจะแทนด้วยดอเด็กนะนักศึกษา อย่าออกเสียงผิดนะ food เนี่ยก็คือบางคนแบบพูดเท้าที่เป็นตัว T น่ะอันนั้นออกถึก อันนี้ตัว D มันเป็นดอเด็กนะนักศึกษา ต้องพูดว่า favorite
Favorite.
food ออกเสียงดอเด็กต่อท้ายหน่อย ดอเด็กต่อท้ายคำว่า food ดอเด็กนิดนึงนะ ก็จะได้แปลว่าอาหารที่ชื่นชอบนั่นเองนะคะ favorite favorite ก็คือชอบ แล้ว food ก็คืออาหารกลายเป็นว่า ให้บอกว่าอาหารอะไรที่นักศึกษาชื่นชอบนั่นเอง อันนี้ลองฝึกตอบคำถามคุณครู สมมุติว่าคุณครูแบบ มาถามนักศึกษาหรือบางทีมีต่างชาติมาถามเนี่ยเขาก็จะใช้คำถามในลักษณะนี้แหละว่า ชื่นชอบอาหารอะไร What is your favorite food? แล้วทีนี้เวลาเราจะตอบเราจะใช้คำว่าอะไรนะนักศึกษา เราจะตอบยังไง อุ๊ย ขึ้นต้นประโยค ฉันไม่รู้ฉันจะพูดอะไร หรือบางทีฉันอาจจะตอบไปเลยว่า แจวบอง อะไรเงี้ย <laughs> คือแบบว่าไม่เรียงประโยคเลยทั้งนั้นน่ะ ก็คือแบบเจอคำถามนี้ อ๋อ teacher มัดหมี่เคยสอนไว้ว่าคำนี้มันแปลว่า อาหารอะไรอร่อย อาหารอะไรที่ชื่นชอบที่นักศึกษาชอบ เราก็ตอบไปเลยว่าแจ่วบองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> อาจจะเป็นเมนูโปรดหรือเปล่า คะ
I like papaya salad.
โอ้โอเค very good อันนี้แปลออกเลยว่าชอบส้มตำโอเค ทีนี้วิธีการตอบนักศึกษาอันนี้นักศึกษาท่านนี้ก็ตอบถูกนะคะ คือเป็นการสนทนาที่เข้าใจได้เลยนะ เข้าใจได้เลยว่า I like papaya salad ก็คือฉันชอบส้มตำนะคะ นักศึกษาท่านนี้ก็ตอบถูกนะคะ ทีนี้ถ้าเรามาดูว่าถ้าใช้คำว่า what is your favorite food เนี่ย เวลาเราตอบตามหลักไวยากรณ์นะนักศึกษา ตามหลักไวยากรณ์
Is
อันนี้หลักไวยากรณ์นะลูก my จะเห็นว่ามันจะมีคำว่า favorite food เหมือนกันใช่ไหมเป็นการเหมือนทวนคำถามนิดนึง ทวนคำถามนิดนึง เห็นไหมมันมีตอนแรกข้างบนเนี่ยเป็น your คำว่า your นี่ก็คือของคุณ อาหารที่คุณชื่นชอบคืออะไร อันนี้เป็นการถาม พอถามเราปุ๊บ ไอ้คู่สนทนาที่จะต้องเป็นคนตอบเนี่ย ก็ต้องแทนตัวเองว่าอะไรฉันใช่ไหม ต้องแทนตัวเองว่าเป็นฉันแล้วเพราะว่าตอนนี้เรากำลังสนทนา คนนั้นมันถาม คนแรกถามปุ๊บ คนที่สองที่จะตอบคู่สนทนาก็ต้องพูดว่าแทนตัวเองว่าฉัน ใช่ไหมพอแทนตัวเองว่าฉันปุ๊บก็จะเปลี่ยนจาก your เป็น my เห็นไหมคะ my แล้วทีนี้ก็ย้ำคำเดิมนิดนึง ย้ำประโยคคำถามก็คือ my favorite food is แล้วก็ใส่เมนูของเราที่เราชอบบอกเล่าให้เขาฟังไปนะคะ ก็จะต้องตอบว่าอะไรคะ My favorite food is papaya salad My favorite food is กระเพราหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ย หมวก teacher ก็ร่วงไปอีก teacher ก็ฮาเกินนะคะ ก็อาจจะบอกว่า my favorite food is กะเพราหมูกรอบอะไรเงี้ย ก็จะเป็นใบกะเพราเนี่ย ภาษาอังกฤษก็คือ basil นะ นักศึกษาก็จะเป็นภาษาอังกฤษเหมือนประเทศบราซิลอ่ะ B A Z IL นะคะ basil แปลว่าใบกะเพรานะ ใบกะเพรานะนักศึกษา ทีนี้ถ้าหมูกรอบก็ต้องเป็นอะไร crispy pork crispy pork อะไรอย่างเงี้ย ก็เอามารวมกันก็จะเป็น basil
แกไว้พอเขียนแต่ผมบราซิล
เอ้ย เอาเป็น crispy pork with basil ก็คือ หมูกรอบแล้วก็ใส่กับใบกะเพรานั่นเอง อันนี้ก็หรือเราอาจจะพูดทับศัพท์ไปเลยก็ได้เนาะในคนไทยด้วยกันเนี่ย บางทีเมนูไทยมันก็เป็นชื่อเฉพาะอยู่แล้วไงแบบต่างชาติเขาก็เรียกว่าผัดไทยอย่างนี้เนาะ อันเนี้ยเมนูผัดไทยนี่ก็เป็นเมนูขึ้นชื่อที่ต่างชาติเขาชอบนะ ต้มยำกุ้งใช่ไหม เขาก็จะพูดไทยออกมาเลย นั่นแหละค่ะ อันนี้คือให้นักศึกษาลองตอบดูเนาะ อาจจะตอบเป็นเมนูไทยแหละ แต่ teacher อยากจะที่เน้นๆเนี่ยทำไมถึงมีประโยคนี้ เพราะว่า teacher อยากจะให้นักศึกษาสังเกตเห็นนะว่า เวลาเขาถามมา What is your favorite food ถามมาแบบนี้นักศึกษาจะ ฉันอยากจะตอบอยู่นะว่าฉันฟังออกอยู่ว่ามันแปลว่าอะไร แต่หลักไวยากรณ์ที่เราจะพูดเนี่ย เราจะพูดยังไงเราก็ต้องเป็นเปลี่ยนจาก your เป็น my เพราะว่าเราจะตอบอีกฝ่ายหนึ่งไป เราก็ต้องพูดว่า my favorite food is แล้วก็ใส่อาหารที่เราชอบเข้าไปนั่นเอง โอเคได้แล้วนะนักศึกษา อันนี้เจอคำถามนี้นักศึกษาต้องตอบแบบนี้นะคะ My favorite food is แล้วก็ใส่อาหารที่เราชอบลงไป ต่อไปอีกคำถามหนึ่ง
What's your
อีกคำถามหนึ่งคล้ายๆคล้ายๆคำถามแรกแต่เปลี่ยนแล้วถามเรื่องอื่น ใกล้เคียงกับอาหารแล้ว What is หรือบางที apostrophe s ก็คือ is นั่นแหละ What is your favorite
Favorite
beverage อุ๊ย เมื่อกี้ใครออกเสียงชัดจังอ่ะ ขออีกทีสิออกเสียงให้เพื่อนฟังหน่อย
beverage?
เมื่อกี้แถวๆเนี้ย beverage อ่ะ เออ เมื่อกี้ใครออก
I was in
คุณพี่หรือเปล่า ลองหน่อย ลองหน่อย
ลองดู
ลองหน่อยค่ะ
เอามาอ่าน
beverage
ว่าออกไปเลยเดี๋ยวไปออกทางนี้ Beverage
โอเค อ่านให้ชัดเจนให้เพื่อนๆในคลาสฟังหน่อยนะคะ What's your favorite beverage?
What's your favorite Beverage?
Favorite
Beverage.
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 Yes. คำนี้ จะเห็นว่า what your favorite เหมือนกันแต่ว่าไอ้คำสุดท้ายนะ เป็นศัพท์นะนักศึกษา beverage beverage ใครตอบได้ เดี๋ยวทางนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยน เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ขอถามทางนี้บ้าง beverage แปลว่าอะไร เราจะตอบไหม ลองทายมาหน่อย แถวแถวอะ ถ้าไม่อันแรกถามเรื่องอาหาร beverage น่าจะเป็นเรื่องอะไรจ๊ะ
What's
น่าจะเป็นอะไร แถวแถวนั้นแหละ แถวแถวแนวแนวเนี้ยแหละ นอกจากเราจะกินอาหารเข้าไปแล้วเราต้องกินอะไรด้วยเนี่ย
มันหมายถึง
กินข้าวแล้วกินอะไรต่อด้วย ฮะ คล้ายๆน้ำใช่ไหม น้ำอยู่ในจัดอยู่ในหมวดหมู่ของอะไรจ๊ะ ประเภทก็คือเป็นรวมๆแล้วก็คืออะไร โอเค เห็นไหมเพื่อนก็พอจะทายถูกนะคะ พอดีเมื่อกี้teacher ใบ้ว่าbeverage เนี่ยมันจะอยู่แถวแถว food นั่นแหละ แต่ว่าพอเรากินข้าวแล้วเราต้องตามด้วยอะไรใช่ไหม อาจจะน้องน้องข้างหลังเขาก็เลยบอกว่าน้ำหรือเปล่า teacher เออ ก็ใกล้เคียง เพราะว่า beverage เนี่ยเป็นการบอกหมวดหมู่ประเภทเลยก็คือเป็นเครื่องดื่มนั่นเองนะคะคำว่า beverage แปลว่าเครื่องดื่ม นักศึกษาเวลาชีวิตประจำวันนะอาจจะเคยได้ยินใช่ไหม อะไรบริษัทไทยเบเวอเรจเคยได้ยินใช่ไหมนักศึกษา เออ บริษัทอะไรไทยเบเวอเรจเนี่ยก็คือนี่แหละคำนี้ คำว่า beverage ก็คือเป็นเครื่องดื่มนั่นเองไอ้บริษัทไทยเบเวอเรจก็คือเขาจะ ผลิต อาหารอะไรต่างๆ เอ้ยเป็นผลิตเครื่องดื่มออกมานะ อาจจะเป็นทั้งเบียร์ทั้งอะไรพวกน้ำอัดลมน้ำอะไรใช่ไหม เขามีหลายหลายยี่ห้อด้วยกันที่เอามาขายให้เราอย่างเงี้ย ก็มาจากคำนี้เลยนะคะไทยไอบริษัทไทยเบเวอเรจ beverage ของเขาก็คือคำนี้จ้ะ What's your favorite beverage ก็แปลว่า คำประโยคคำถามนี้ก็คือ เมนูเครื่องดื่มอะไรที่ นักศึกษาทุกคนชื่นชอบ เมนูอะไรที่คุณชื่นชอบ ให้บอกมาหน่อยใช่ไหม อ่ะทีนี้ ให้ทายว่า คล้ายๆอันแรกเวลาเราตอบ เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้า teacher ถามว่า ชอบเครื่องดื่มอะไร นักศึกษาจะต้องตอบว่าอะไร My อะไรดี
ไม่
น่าจะใช้คำว่าอะไร
ไม่
ตอบคล้ายๆ ข้างบน ข้างบนพูดว่า my favorite food is
My favorite.
แต่ถ้าคุณ teacher ถามใหม่ว่า what your favorite beverage เวลาเราตอบคู่สนทนาของเราเราต้องพูดว่าอะไรจ๊ะ
My favorite.
My อะไรนะ my ถูกต้อง my อะไรดี เอาได้ไหม ทางนี้ทางนี้ my อะไรดี ลองดู ฮะ
โอ้ is
my อะไรนะ วิวิวิเหมือนลองสังเกตนิดนึง my อะไร
เออนั่น
favorite ใช่ไหม my favorite แล้วก็อะไรต่อ เมื่อกี้ teacher ออกเสียงคำว่าคำที่สามเครื่องดื่ม เครื่องดื่มก็คือ beverage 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 ก็ต้องเป็นอะไรจ๊ะ My favorite
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเอาอีกคำหนึ่งก่อนสิ
คนละ
My favorite แล้วก็ตามด้วยคำว่าอะไร
My เบียร์ เบียร์
No มา นักศึกษาต้องพูดว่าอย่างนี้นะ เวลาเราตอบแบบฉบับเต็มนะ หรือบางคนก็อาจจะพูด โอ๊ย ฉันฟังออกอยู่ว่าถามเรื่องว่าชอบเครื่องดื่มอะไร ฉันก็ตอบว่า I like beer
อะไรเบียร์
I like อะไร แสงโสม I like แสงโสมใช่ไหมเออ เอาเป็นเครื่องดื่มที่เป็นแบบ
โคลาโคล่า
เออ ใสๆเบาๆ I like water อะไรเงี้ย ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าตามหลักไวยากรณ์นะคะ นักศึกษาวิธีการตอบคำถามในลักษณะเนี้ย เราจะใช้คำว่า my favorite คือเป็นเหมือนทวนคำถามอะ my favorite แล้วก็ตามด้วยคำว่า beverage ใช่ไหมคะ เวลาเราตอบนะ นี่ไง
My
เห็นไหมคล้ายๆคล้ายๆตอบเรื่องอาหารเลย แต่เราแค่ทวนคำถามตรง beverage เข้ามาใช่ไหมคะ จะได้เป็น my favorite beverage is จดไว้นะ my favorite beverage is ใช่ไหม แล้วเราก็ตอบไปว่าเครื่องดื่มที่เราชอบคืออะไร โอเค
อะไร
พร้อมหรือยัง ทีนี้ teacher จะถามให้นักศึกษาตอบ teacher จะเป็นคู่สนทนาคนแรก แล้วก็นักศึกษาก็ตอบว่าเครื่องดื่มที่ชอบ ตอนแรก teacher ถามอาหารก่อน แล้วก็คำถามที่สองก็คือเครื่องดื่ม คิดไว้นะจ๊ะ ให้เวลา 30 วินาที เดี๋ยวจะเริ่มถามแล้ว ได้ไหม นักศึกษาต้องเตรียมตอบ ต้องใช้คำว่า ถ้า teacher ถามอาหาร นักศึกษาก็ต้องตอบว่า my favorite food is แล้วก็ตามด้วยชื่ออาหารที่นักศึกษาชอบ แล้วก็ถ้า teacher ถามว่า what your favorite beverage ถ้า teacher ถามว่าเครื่องชอบเครื่องดื่มอะไร นักศึกษาต้องตอบว่า my favorite beverage is ก็บอกเครื่องดื่มมา อันนี้คลาสนี้เน้นไม่เอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะนักศึกษา เอาคิดไว้นะ คิดไว้นะว่าชอบอะไร ให้เวลา 30 วินาที เดี๋ยว teacher จะเดินถาม